ทุกคน <laughs> วันนี้ซีก็จะ มารีวิวขนมอันนี้นะคะ มันคือขนมโอเรนจิพีรูโน มาริโตโซ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่คล่องกับภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะ แต่ภาษาอังกฤษมันบอกว่า berry sauce whipped cream orange peel นะคะ ก็ มีขายในเซเว่นค่ะ เราก็ทำงานเสร็จแล้วเราก็ซื้อมาจากเซเว่น <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองชิมว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็เมื่อกี้แอบหาข้อมูลกับพ่อมานิดนึงนะคะ ว่าแบบ เอ้ย มันเป็นขนมที่มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย พ่อบอกว่าเขามาจากอิตาลีนะคะ น้องมาจากเป็นขนมมาจากอิตาลี แต่ตอนเนี้ยโด่งดังมากที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เซเว่นก็วางขายได้แบบว่า เนี่ย อย่างวันเนี้ยมีวางขายแค่2อันนะคะ แต่ด้วยเราที่แบบเราเป็นพนักงานที่นั่นนะคะ เราก็ใช้สิทธิ์นิดนึงนะคะ <laughs> ในการที่แบบเราจองนะ2อันนี้นะคะ เราก็เลยแย่งประชาชนได้มานะคะ โอเค ก็ที่เซเว่นขายราคา 230 เยนนะคะ รวมภาษีไปก็ประมาณนี้นะคะ 248 เยนนะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 60-70 บาทนะคะ ก็1อันนะ แต่ดูครีมน้องดิ ครีมคือแบบ เลิศอะเธอ นะ ฉันจะอดทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะแกะแล้วนะ แกะแล้วค่ะ ชุบ ก็ เอาออกมา นี่ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีถาดรอง แล้วก็มีแบบนี้ แต่ครีมนางเยอะมากอะ่ะ เขาก็แบบปากเปิดนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะลอกพลาสติกออกนะคะ ลอกพลาสติกออกปุ๊บ เสียดายอ่ะ เนี่ยนะคะ <laughs> ลอกพลาสติกออกเสร็จ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้จุกๆไปเลยอ่ะ นะคะ นี่ เราก็จะทายอินเข้าไปใกล้ๆนะคะ ลองเปิดขนมปังดูนะ เปิดมานางก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ครีมแบบอร่อย อร่อยมาก เฮ้ย ตรงนี้มีผลไม้ด้วย เขาบอกเป็น เบอร์รี่ซอส น่าจะเป็นเบอร์รี่นั่นแหละค่ะ ซอสของเบอร์รี่อะนะ รสชาติหอมครีม ไม่หวานจนเกินไปด้วยนะคะ คือมันก็คือของหวานแหละ แต่มันไม่หวานแบบ เจ็บหัวใจอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ ตัวครีมอ่ะอร่อยมาก ดูดิ แล้วเขาละลายเร็วด้วยนะ คือมันเป็นครีมแบบ เป็นครีมสดนะคะ อร่อย แล้วมีความเป็น เนื้อส้มอะค่ะ เป็นเปลือกของส้มอะเขาบอกว่าเป็น orange peel ใช่ไหมคะ เป็นเปลือกส้มนิดนึง ความเปลือกส้มตัวนี้ก็จะมีรสเปรี้ยว แล้วตัดกับครีมที่มันเรากินใกล้จะหมดก้อนแล้วมันก็จะแอบเลี่ยนนิดนึงอะ แล้วพอมีเบอร์รี่ซอสกับ เปลือกส้มเคี้ยวเข้าไปแล้วมี texture ในนั้นนะ เลิศ คือกินได้แบบไม่เลี่ยนเลย แล้วอร่อย ขนมปังนุ่ม หอมครีม 230 เยน เลิศ 60-70 บาทไทยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่น แต่ว่าด้วยโคโรนานะ มันก็จะเที่ยวไม่ได้แหละ แต่ว่าถ้าใครได้มาแล้วเขาออก เป็นฤดูกาลของวิปครีมอันนี้อีกนะคะ ขนมปังครีมสดอันนี้อีกก็ มาได้ช่วงนี้ นะคะ ส่วนเราก็ กินจุกๆไปเลยนะคะ ช่วงนี้ในซูเปอร์อะไรก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะมารีวิวของเซเว่นอย่างเดียวนะ อร่อย ค่ะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ